เช่น ถ้านักเรียนต้องการพิมพ์จดหมายเพื่อแจ้งให้กับ ลูกค้าบริษัททราบ นะคะ เอ่อ เราอยากจะแจ้งให้เขาทราบว่าช่วงนี้มีโควิด บริษัทของเราจะเปิดทำการวันเว้นวันนะ ถ้าลูกค้าจะมาติดต่อกับบริษัทขอให้มาในวัน จันทร์พุธศุกร์เนี่ยนักเรียนจะพิมพ์จดหมาย นักเรียนจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหน ใช้โปรแกรมตัวไหนพิมพ์จดหมาย ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะครับ
ถ้าจะพิมพ์จดหมายนักเรียนจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนพิมพ์
อีเมลครับ
อ่า ของเราเราบอกว่าเราจะส่งเมลหาลูกค้าใช่ไหมและมีอะไรอีก ถ้าเผื่อเราเป็นการสื่อสารแบบไม่เป็นทางการ เราอาจจะส่งไลน์ไปฮะ
ส่งไลน์เฟซบุ๊กครับ
อ่าอย่างเมื่อกี้บอกส่งอีเมลไปอ่าแต่บางคนก่อนส่งอีเมล นักเรียนไปทำอะไร ใช้ Microsoft Word ใช้โปรแกรมประมวลผลคำ พิมพ์จดหมายตามแบบฟอร์มที่เราเรียนมาใช่ไหมเราได้เรียนไหมวิชาพิมพ์ดีดไทยและเขามีสอนไหมจดหมายธุรกิจจดหมายราชการอะไรเงี้ยได้เรียนไหมคะ
ได้เรียนครับ
อ่า มีระพีพัฒน์ได้เรียนคนเดียว คนอื่นไม่เรียนเหรอ
ฟังอยู่ครับจารย์
หืมเร่งให้ครูรีบมาเช็คชื่อเช็คชื่อพอเช็คชื่อเสร็จก็เฟดไปเลย อย่างนี้เหรอ
บ้าบอ เรื่องครับ
อืม อยู่กันหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ค่ะ
อยู่ครับหายใจอยู่
เอออยู่ก็ต้องตอบมี activity หน่อยสิเดี๋ยวครูก็คิดว่าพวกเราหลับกันหมดมีครูพูดอยู่คนเดียว
เย็น
นะคะอ่า เอ่อซอฟต์แวร์ที่เราใช้สำหรับพิมพ์เอกสารพิมพ์จดหมายธุรกิจพิมพ์จดหมายราชการ เนี่ย ที่เป็นที่นิยม ใช้กันอยู่ก็คือ Microsoft Word ใช่ไหมโปรแกรมประมวลผลคำ